สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีรถสวยๆ งามๆ มารีวิวให้ได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นรถคันนี้เลยนะ Toyota ALTIS 1.8V ปี 2016 นะคะ คันนี้นะฟังก์ชันจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ เป็นโฉมใหม่ไม่ได้เช้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ราคานะคะต้องขายอยู่ที่ 519,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดของตัวรถกันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ ก็เป็นโฉมไม่ได้เชนนะคะ เป็นกระจังด้านหน้านะคะ เป็นโครเมียม 2 เส้นนะคะ โคมไฟคู่หน้านะคะ ได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกแก้วกลมๆ สวยๆ เลย มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ ด้านล่างนะมีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานเลยนะคะคันนี้ ในส่วนของล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงา2สีนะคะ สวยๆ งามๆ เลยนะคะ ในส่วนของยางนะคะ ก็ได้เป็นยางปีไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะ นี่เลยนะคะ ยางนะคะ เป็นยางปี 2020 นะคะ ก็ยังใช้งานได้อยู่อีกระดับหนึ่งนะคะ ยางปี 2020 นะคะ ช่วงล่างนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ มีคราบฝุ่นคราบโคลนบ้างนะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้าใหม่ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพเลยนะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi เรียบร้อยแล้วด้วยนะกระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาตรงกระจกมองข้างนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยนะคะ เอกลักษณ์ของตัวอัลติสเขาเลยนะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้โตโยต้ายังมีติดอยู่นะ กระจกเดิมแท้ทุกบานนะคะ ติดฟิล์มดำมาให้รอบคันเลยนะ คันนี้ได้ไปนะคะ พร้อมใช้งานเลย ช่วงล่างด้านหลังนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ รับประกันนะคะ รถที่เราไม่มีเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ รถโครงสร้างเดิมสภาพเดิมทั้งคันนะคะ ไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชนเลย สวยๆงามๆเลยนะคะ ไฟด้านท้ายดีไซน์มาใหม่โฉบเฉี่ยวสวยงามได้เป็นไฟท้ายแบบ LED เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านล่างมีไฟทับทิมติดตั้งมาให้พร้อมเลยนะ ด้านหลังนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงด้านหลังนะคะ ก็ตัดผ่ากลางด้วยคิ้วโครเมียมนะคะ ดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยนะ เป็น Corolla Altis 1.8V นะคะ ตัว V นี่เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ ฟังก์ชันครบจัดหนักจัดเต็มนะคะ ได้ในส่วนของกล้องมองหลังนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกด้านหลังนะคะ ติดตัวไร้ฝ้ามาให้พร้อมใช้งานเลยนะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ครบเลยนะคะ คันนี้ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหา Toyota ALTIS อยู่แนะนำคันนี้เลยนะคะ ฟังก์ชันครบจัดหนักจัดเต็มนะคะ รีบติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะ 0982609587 นะคะ ซื้อรถวันนี้นะคะ มีโปรโมชั่นส่งรถสไลด์ให้ฟรีทั่วประเทศเลยนะคะ อันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่สภาพสวยๆงามๆไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชนเลยนะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดด้านในของตัวรถกันต่อเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ก็ตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ดีไซน์มาอย่างสวยงามนะ มือจับประตูด้านในนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีช่องวางแก้ววางขวดน้ำตรงแผงประตูให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างนะ เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ คันนี้นะได้ในส่วนของปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เป็นปุ่ม Engine Start กุญแจ Keyless Start มือนะ แอร์นะคะ ได้เป็นแอร์กลมๆแบบนี้เลย หมุนได้ 360 องศาเลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงรับสายโทรศัพท์ได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ มีในส่วนของ Cruise Control มาเรียบร้อยแล้วด้วยนะ คันนี้คือจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ ในส่วนของฟังก์ชันนะ ในส่วนของเครื่องเล่นเสียงนะคะ ก็ได้เป็นเครื่องเล่นเสียงแบบ วิทยุ FM CD USB ได้นะคะ ได้เป็นหน้าจอสัมผัสด้วยนะคะคันนี้นะแอร์นะคะ เป็นแอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดเลยนะคะ สวยๆงามๆ มีช่องวางแก้วน้ำด้านข้างให้ด้วยนะคันนี้คอนโซลนะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ คอนโซลตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะคอนโซล แล้วก็ในกระจกมองหลังนะคะ ก็ได้เป็นแบบกระจกออโต้นะคะนี่ กระจกออโต้กระจกมองหลังแบบออโต้นะคะ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทรถกันดูหน่อยดีกว่านะ อ่ะ กุญแจนะคะ จะได้เป็นกุญแจ keyless แบบนี้นะคะ เหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทได้เลยนะ มาดูเลขไมล์กัน สตาร์ทรถแล้วนะคะ ลมแอร์แบบเย็นๆเลยนะ ลมแอร์เย็นๆเลยนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 151,580 กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนนะคะ สวยๆงามๆเลยนะ หน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอ Android สัมผัสแบบนี้นะคะ เดี๋ยวรอหน้าจอเปิดมาก่อนนะ มีในส่วนของกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ คันนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะหนังสีดำภายในสีดำทั้งหมดเลยนะ เบาะก็สภาพใหม่ๆ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ สวยๆงามๆเลยนะ นี่นะคะ หน้าจอนะคะ อันนี้มีระบบนำทาง Navi ให้ด้วยนะ มีระบบนำทางสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ รับสายโทรศัพท์ได้นะคะ ลองกลับก่อนนะ ฟังเพลงกันหน่อย นะคะ สามารถเพิ่มเสียงจากพวงมาลัยได้เลยนะ นี่นะคะ อันนี้ไม่น่าจะมีเพลงเราไปลองฟัง วิทยุ อันนี้สามารถเสียบสาย AUX USB ได้นะคะ ลำโพงแน่นๆเลยนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ นี่นะ ฟังก์ชันครบจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ คันนี้สวยๆงามๆเลยนะเปลี่ยนช่องก็ได้นะคะ เปลี่ยนช่องเพลงได้เลยนะคะ อันนี้มีระบบสั่งการด้วยเสียงได้ด้วยนะคะ สั่งการด้วยเสียงได้นะ มี Cruise Control นะคะฟังก์ชันจัดหนักจัดเต็มเลยนะ ใครที่กำลังมองหาอัลติสอยู่นะคะ แนะนำคันนี้เลยนะ เป็นตัวท็อปสุดฟังก์ชันจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ สวยๆเลยนะคันนี้ ในส่วนของเบาะนะคะ เมื่อกี้อย่างที่บอกได้เป็นเบาะหนังสีดำสภาพสวยๆงามๆ ไม่มีรอยฉีกรอยแตกรอยขาดเลยนะคะ ได้เป็นแบบเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังก็กว้างๆนั่งสบายๆเลยนะ มีช่องเสียบชาร์จไฟด้านหลังให้ด้วยกระเป๋าจิงโจ้ให้สองฝั่งเลยนะคะ ตรงกลางของเบาะนะคะ สามารถดึงนะ ดึงลงมาเป็นที่พักแขนที่วางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ แล้วก็นี่เขามีม่านบังแดดด้านหลังให้ด้วยนะนี่ มีม่านบังแดดด้านหลังให้ด้วยนะคะ คือแบบหรูหราทันสมัยฟังก์ชันจัดหนักจัดเต็มเลยนะ แนะนำเลยนะคะ ถ้าใครที่สนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ในส่วนของประตูด้านหลังนะคะ ก็สามารถเปิดได้จากกุญแจเลยนะคะ หรือจะเปิดจากด้านในตัวรถก็ได้นะ กดค้างไว้เลยนะคะ แป๊บนึงนะ กุญแจน่าจะถ่านหมดนะ หรือเปิดจากข้างหลังก็ได้นะคะ เปิดได้3แบบนะ จะเปิดจากกุญแจก็ได้นะคะ ด้านในก็ได้หรือว่าด้านท้ายรถก็ได้นะคะ นี่กุญแจน่าจะถ่านหมดนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนถ่านให้ใหม่นะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างๆกันเลยนะ บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ กว้างๆกันเลยนะ ด้านล่างมีอะไรมาให้บ้าง ล้ออะไรอุปกรณ์แม่แรงถุงเครื่องมืออยู่ครบนะคะนี่ บอดี้ด้านล่างสภาพเดิมๆเลย รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆเดิมแท้จากโรงงานนะคะ รับประกันเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเนี่ยไม่มีแน่นอนนะคะ หัวน็อตด้านหลังสภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถนะคะ บอดี้ด้านหลังนะคะ จุดเม็ดอาร์ตเด่นเห็นชัดนะคะ กลมๆเลย ขอบยางไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถอัลติสอยู่แนะนำคันนี้เลยนะ เป็นตัว 1.8V นะคะ ตัวท็อปสุดเลย ฟังก์ชันจัดหนักจัดเต็มนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0982609587 นะคะ 0982609587 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะ ซื้อรถวันนี้นะคะ มีบริการส่งรถสไลด์ให้ฟรีทั่วประเทศเลยนะคะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด 4 สูบ 1,800 ซีซี 141 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมๆเลยนะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆ งามๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เครื่องเดิมแท้แน่นอนนะ สามารถตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากทางศูนย์บริการได้เลยนะคะ เรื่องการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเนี่ยไม่มีแน่นอน โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ คันหน้าเดิมๆนะไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างแน่นอนนะคะรับประกันได้เลยนะจุด mark แต้มสีจากโรงงานยังอยู่นะคะรอยจุดเม็ดอาร์ตก็ยังเห็นเด่นๆกลมๆชัดสวยงามนะคะหัวน็อตด้านในนะคะสภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะหัวน็อตฝากระโปรงนะโลโก้โตโยต้ายังอยู่ฉงวนกันความร้อนก็ยังมีติดอยู่นะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆตรงฝากระโปรงก็ยังเห็นเด่นชัดนะคะอาจจะมีคราบฝุ่นคราบโคลนบ้างนะคะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้มีการปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะให้ชมรอบคันไปแล้วนะไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชนเลยนะคะรับประกันได้เลยคันนี้นะได้ไปคุ้มค่าแน่นอนไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota ALTIS 1.8V ปี 2016 นะคะได้เป็นโฉมหน้าใหม่ไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วนะคะกับราคาตั้งขายอยู่ที่ 519,000 บาทเท่านั้นเองนะคะถ้าสนใจรีบติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0982609587 นะคะ 0982609587 นะคะเบอร์นี้โทรเข้ามาหรือแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะซื้อรถวันนี้นะคะมีบริการส่งรถสไลด์ให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะภายในเดือนพฤษภาคมนี้เท่านั้นนะส่งรถสไลด์ให้ฟรีทั่วประเทศเลยนะคะรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดนะคะในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันทุกๆวันนะคะแล้วก็เป็นขวัญกำลังใจให้นัดด้วยนะในการทำคลิปให้ลูกค้าได้รับชมกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ